เย้ มาน่าดูนะเลือกเอาเลย นี่ อันนี้ข้าวกังอะไรอ่ะ ชื่อชื่ออะไรอ่านว่าอะไรมาน่า
何？
ชื่อมันอ่านว่าอะไร
ちょっと待って。
นั่นเนี่ยตรงป้ายอ่ะลูก อือ นี่เราเก็บ ชื่อตรงป้ายมันอ่านว่าอะไร เออ ชื่อเอาเดี๋ยวซดชื่อนะอุชิโร่อาโตเดะเอีย ให้มันน่าอ่านให้ฟังนะคะทุกคนฮู
のところ。
โซโก้เด้อ เออ อู้ อ้าวเข้าไม่ได้อ๋อเข้าได้ตกใจ โอ้นี่มีอยู่มีอยู่อันนี้เดียวนะเนี่ยมาน่ามาน่าต้องกินนะ เนี่ย รสชาติเป็นยังไง อ่ะกิน
ありがとう。
ให้ไปเดินไป อืม อ่านรสชาติให้ฟังหน่อยค่ะ เนี่ย ไม่ใช่เนี่ยชื่ออะไร
あ、かおりん。
ข้าวดิ่ง นี่ลูกเบลเลอร์เลยมาน่า อืม คาวลิงนะคะ ดูว้าว ลูกใหญ่มากเลยมาน่า นี่นี่นี่เก็บเก็บเก็บ โอ้ยมาน่าลูกใหญ่มากเลย โอ้ทุกคนเอาเอาเก็บ เอาดู โอ้ โอ้ลูกใหญ่มากเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกินให้ดู อู้ โอ้ย ลูกใหญ่อ่ะทุกคนเดี๋ยวรัดกินให้ดูค่ะ เขาลิงว้าวลูกเบลอเลย อืม เอาไม้
これつけて食べちゃう。
อืม อร่อย อืม อืม อร่อยมากเลยค่ะ มันน่าหยุดร้อน อ่ะ อืม อืม อร่อยไหม แม่ คาโอลิง อืม หอมนุ่ม
ビデオ。
โซ่วิดีโอเลย สายพันธุ์นี้ยังไม่เคยกินแน่เลย ตั้งแต่มาที่เนี่ย นี่ ลูกมันจะเป็นจุกๆ อืม
うん。
อร่อยเนาะ
うん。
อร่อยมาก อืมอืมอืมหอม อืม เดี๋ยว นารัต นาต้องกิน จาก นี่ อืม ลูกยังใหญ่ ใหญ่มากทุกคน อืม มันใช่ มันใช่เอาเจอมันน่ายืนนะ อืม อืม โอนไป อร่อยค่ะ
だだ。
อืม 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 อร่อย ลูกเล็กก็อร่อยอ่ะ ちっちゃいも美味しいよ。
うん。
そう。うん。真っ赤。
これ真っ赤だよ。これこれこれ。
อืมทุกคนอันนี้ชื่อคาโอลิงนะคะ อืม ไหนทำท่าอร่อยให้ดูบ้างเดี๋ยว กินแล้วทำท่าอร่อยดิ
Delicious.
เอาดิ何 delicious อ่ะชนชน อ่ะไม่ไม่ชนนะ
ああ、ちょっとよ。
อ่ะอ่ะอีอ่ะอ่ะอ่ะฮะ
うん。
อร่อยมาก ลูกสาวลูกสาว อืม
お腹に溜まった。
どうでしょうไม่
胃袋に。
อร่อยค่ะ อืม รสมันแบบ อืม เนี่ยแพ็คกูเจแหวะ
上こっち？
โอ้จริงอ่ะ
おお、すごい。
すごいでしょ。さすがでしょ。はい、トイレ入れて。
手が前に来てる。
อร่อยมากมาก
ない。
อืมอืม อันนี้เบนนี่ฮอปเปะ
え
อืม อร่อยค่ะ อ่ะเดี๋ยวไปไลฟ์กัน